ครับผม
อืมครับไม่เป็นไรครับ
ผมไม่ได้ถ่ายนะ
อันนี้โอ้ยต้นไม้ได้นะถ่ายสูตรอะถ่ายสูตรไม่ได้นะ อ๋อไม่อ้า ปาดมือ
ระวังอย่างเดียวนะครับอย่าปาดนิ้วใส่นะครับ
อืม อันนี้มันเป็นสูตรของ เฉพาะตัวครับ ผมไม่ได้หวงสูตรนะครับ
ส้มตำแยกเครื่องสาขาสาม
เพียงแต่ว่า ปลาร้าของเรานะ
อีซ้ายท้ายมันบ่ได้คอนเทนต์ดอก
ปรุงแบบพิเศษครับตำยังไงก็อร่อยครับ
แต่จะได้คอนเทนต์มาทั้งที
อืมใช่มันใกล้ใหม่นั่น
เออ ทางเราบ่ได้คอนเทนต์
ถ่ายไก่ไหมเลยนะ
ตำแบบได้กับตำแบบได้กับแซ่บเพราะว่า
พี่อ้อม
เอาปลาร้านี่ตำกับแซ่บว่าแต่มีตะพี่กายสิทธิ์ ตะพีกายสิทธิ์เรา
เดี๋ยวนี้น้ำ
ซื้อมา
หนึ่งคือบักนาว โคกหนึ่งนี่เสียลายไปไหนครับบักนาว
ใช้หน่วยหนึ่งครับ แล้วแต่พันบางครับ แต่ว่าเราก็ต้องชิมนะครับ
หาน้ำก่อนนะ
ถ้า
เอาเจ้าเลยนะ
ถ้ามันเค็มอยู่ก็เอามะนาวบีบใส่อีก ตัดให้มันไม่เค็ม
เป็นสูตร
ไม่บอกครับว่าเป็นสูตรหรือไม่เป็นสูตรคือเป๊ะก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คือต้องทำให้มันได้
เอาเสียไปตากแดดก็นี่ ใส่เสียเลยเอาภาษาไป
นะครับ นี่ครับ ประมาณสองทัพพี ซีมแล้ว มันแต่มันได้รสชาติที่เฮาเรียนมา เพราะว่าครูสอนมารสเอารสนี่ ก็เอาหยังลงกระแสบครับ
มือมือว่านนี่
เอาปูเอาปลาเอาหอยเอาหยังลงแซ่บหมด
มือว่านนี่มีถวายพระก็เลยแล้วเราได้ป่านนี้
จ้า
ต้องชิม
ฮัดบักนาวหน่อยนี่สมอีหลีวะ
ก็บอกแล้วว่ามันสม
เอาขนมจีนลงไหมครับโอ้ยไม่เอาลงเอากินต่างหากดีกว่า
ผัดแตงใส่ไข่
ไอ ขนมไอ้ยังก่อน
ตำข้าวปุ้น
ไอเนี่ย ที่เราบีบมะนาวใส่เพราะว่าเพื่อให้มันกรอบที่จริงมันต้องเอาน้ำแข็งแช่ด้วย
ไม่อยากถ่ายหน้าครับผมเพราะกลัวกลัวผิดพรบครับ
พอดีน้ำ น้ำแข็งไม่มี ไม่เป็นไรครับเขาเริ่มใช้พรุ่งนี้คุณครับ
แม่นตะกร้าน้ำนั่นแหละอ้อม
กลัวผิดพรบครับผม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อตะกร้าน้ำ
เริ่มแล้วครับ
มาได้ แล้วไปก่อนพี่ว่า
ได้ช้อนถ้วยผมเลย
แล้วมันจะไปแต่งตัว
ตักเวลาตักออกเพราะมันหน่อยๆเลย ร้อยหนึ่งได้โคกนี่นี่ตำเนี่ยตำขายเลยห้ามผมตำขายเลย
หกละห้าสิบบาท
โคกละห้าสิบบาทเลยครับผมตำขาย ผมตำแปดโคกพอ
ให้มันแล้วเรา
เพราะว่ามัน
วันนี้เชฟมาเองแต่ไม่มีสูตร เพราะว่าสูตรถอดออกแล้ว
สูตร สูตรถอดออกครับ
พอไป
ผมมีซีมครับเพราะว่าแซ่บอยู่แล้ว โคกเน่าเลยนี่แซ่บว่ะ
อาจารย์แค่ไหนได้ที่เพิ่นอันเบิดแล้วเอาว่าไปทางไหนอะไรครับเดี๋ยวผมไปเก็บ
อาจารย์ใจใจใจ ซูม